สวัสดีครับพี่น้องคะตอนนี้นะคะเฮากำลังสิไปเบิ่งแนวกินนะคะ ยังก็มิโคนะคะ
แมคโคร
กำลังเดินทางมามิโคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกินนะคะ ไปมองศูนย์ใส่
ไปน้ำหมูนงหมูนับอิหยังวะ ใช่
หมูสับหมูสับ เอาสักครึ่งโล โอ้ย เอาไปเขาตัวเอาจักยุ้มหนึงนั่นนี่ <laughs> ว่า หมูมันแพง ไส้เอาไส้
แกได้นี่
เออส่วนไส้อ่อน อันนี้ใส่นี่ไปย่างไหม
ใส่อันนั้น
เอาละ
ผู้ใดมีอันผู้ใดมีหมูมีใส่ถือว่ารวยได้พี่น้อง
เออช่วงนี้หมูขึ้นราคาเนาะ
ตุ้มใส่ทองนี่ถูกแล้วทุกมื้อ
เออ อันนี้โลละ
แล้วอีกแยก
โลละ50กว่าบาทโลละ
ใส่อ่อนอีกบ่
เออ ไส้อ่อนไส้อ่อน นี่เด้ ไข่เยี่ยวม้านะคะ เอาไปย่ำสมาชิกพร้อมนะคะ ตอนนี้เราต่อคิวอยู่ค่ะ แอม เพื่อนสาวเธอจะอีหยัง
เลยมากอย่ามาดูหน้าฉัน
ยังไง
มาซื้อแต่แครอทเฉยๆผักมีแล้ว
ไปเฮ็ดหยัง
ผักเขาไปส่งสลัดโล
เธอไปขายอยู่ตลาดไซเดี๋ยวนี้
เอาก็หนองบัวนี่ไงศาลเจ้าปู่ย่านี่ไง
เหรอ
ขายอยู่ฝั่งคุณ
เตี้ย
ฝั่งดับเพลิงคุณ
ว่า
บอลาโอ้ยคุณยายแกเอามันโลละ8 บาทคุณ
อ๋อซื้อติเนี่ย
เอาได้เก็บได้เรามาซื้อของก็ใส่ได้รถไปได้มันโลละ8 บาทยายแกเอา
หมายถึงว่า
เอาพอเพื่อนสาวค่ะ
พอเอาก่อน
นี่เขาเอาให้อยู่เอาไปซื้อของตรงที่เขาขายของใช่ไหมเขาวางในกล่องนะ
เธอไม่โทรหาจุ๊บแจงอ่ะ
หรอ
เออ
เอาไป
อะไรนะ
โทรไปหาจุ๊บแจง
อ๋อโอ้ยทุกอย่างเพื่อนสาวมากินทุกมื้อ
เตี้ย
เอาเหรอ
แมนมือเมียบ้านมันก็เมาไปหากล้องไปแม่มันสองมือก่อน
ตอนนั้นโลดหรอบ่
แม่น
ขายดีบ่เธอ
ก็พอได้ขายวันละ30-40อยู่
เอ
จากมือละเกือบพัน
อ ตุน
มันก็พออยู่ได้เนี่ย
เออ
ตุนไว้แต่เสียบัตรครับเบิ่งหมอลำหาเงินไป
เธอไม่ทะเล
วันที่8นี่บอก
วันที่12 12
หกของพ่อเจริญ
ผมอยู่ใส่โอ้โห
พ่อเจริญ
บ๊ายบาย
ที่ยังมา
ไปเรียนไปกับแม่นี่
รถเข็นคันบางเกมึงเห็นว่าเขาสืดสองชิ้นไหมมึงมามาแพ็คหนึงแล้วกัน
เขาก็เขินมาสู่ที่ย่างจับมือกันเลาะใน
โอ้ยหนู
อยากอาย มอไซค์มา
ไปค่ะเรากลับเอานั่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยฝนตกเด้
เสร็จแล้ว
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์มันก็สะดวกเด้
มันก็บ่ไก่เนาะนี่แม่
เออ
นี่เฮียมันอยู่นี่สามแยกสี่แยกมัน
กูว่าดีอยู่เด้เดี๋ยวมื้อละพันเนาะ
แม่นกล่องละ25 30มื้อละ
บ้านแล้วค่ะพี่น้องเข้ามาตำบักพริกนะคะ ตำเกี๊ยวแมงแคงพี่น้อง ขัวแมงแคงค่ะพี่น้องตำเกี๊ยวแมงแคงนะ หอม หอมหวนๆพี่น้อง ดูอย่างนี้ อร่อย อร่อยแน่ต้องเชฟนะคะ
อันนี้ทาซิมได้ไหม เอาผักกระโดดมากินอันนี้กินกับอันนี้ได้บ่
เออเอามาไปเพราะกระโดดอยู่หน้าบ้าน
เก็บมาแล้ว สิทาซิมได้เนี่ยสู
คือกดน้ำหอมมาฉันจะนิดนึง อันนี้เฮาสิใส่หลายบ่ได้เพราะว่า สิผสมน้ำปลาแดก
ใส่ผงชูรสไป
บ่ใส่
กำลังใส่เลยนะ ยายเบิกทีละหลายร่าง
เอาซิมดู
ดูตัดตัวนี้ให้ฉันนะมันไม่ซิม
หูพาหูพาจ้ะ
อร่อย
เข้มอีกจังหน่อยแม่ นอนเนาะ
ใช้ถั่วนอนไม่จำนะคุณละคนกินผัก หอมอยู่
แซ่บแล้วนะเอ้ยแล้วนะครับพี่น้อง
แจ่วนี่เฮาสิใส่หอมใส่หยังบ่ได้เพราะว่ามันสิตัดกับกลิ่นแมงแคงมันสิบ่หอม
สุดยอด
แลบลิ้น
ขอมูล
อุ้ย เรียกอีหลีสัว
ขอมูลเป๊ะ
เนี่ยกูเรียกสาย ใจง่ายอีหลีวะ
กดขึ้นมาทำไมดู
พี่น้อง
ยาแมงแข้งนะครับ หมู่บ้านนี่กินหมู่บ้านนี่กินตะบักแตง
เชื่อว่าฉันอยู่อุบลฉันไม่เคยกินฉันกินบ่เป็นถ้ามันกินเป็นอยู่อุดร
บางอย่างพ่อกับแม่ก็บ่เคยพากิน
ผู้ใดพากิน
เอามือตัวใหญ่
ผู้ใดพากินนี่บ่เสียไปอันนั้นนะ
เอาไปล้างบ่
อาสต็อป
เสียวมาล้าง
เสียวมาหลังมานะ เขาบอกเอาไปล่าง
มันเมื่อกี้มันเรียกสากมันเสียดายไหม
ไม่ต้องกินกับอันนี้อร่อยมากเลย
เป็นยูทูบเบอร์แล้วหนึ่ง
เมนูต่อไปแล้วก็
ยูทูบเบอร์ไงเนี่ย เจ้าแม่ ยูทูบ
ต้มเขานะคะต้มเขา เรียกเขาต้มกุ้ยค่ะพี่น้องเขาต้มหมู
รู้สึกอะไร
ตั้งนี้กับ ต้มเขาค่ะพี่น้อง
อีหลามันกินเบิงทางย่ายบ่เห็ดสัญญาบ่เห็ดไปสมเบิงสัญญาบ่เห็ด เนี่ยสมเบิงกำแพง
ในโลนึงหมดได้หนันยาย
แม่บัดนี้ถ้าตัวกินเข้าไปเลย บานเนี่ยมันแค่อยู่มันอร่อยแต่ที่มันเข้าไปอยู่ในกระเพาะลำไส้เราอ่ะ
อือฮึ มันจะเป็นไอ้ยังก่อไขมันอุดตันเหรอ
แม่นี่แหละที่ยายเบาแต่กินสลาย
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยจอย
จ้า
ตกใจหมด
มาด้วยขวัญเอ้ยมาด้วยขวัญ
มานะขวนกุ๊กสุด
ฮะ
โอ้ยขี้พ่อพี่เก๋เนาะ ข้าวต้มนี่แหม่
โอ้ดีเรียนเลยแต่เรา ขอบคุณครับหมดเลย
แนวบ่ได้ยำนี่แหม
บ่เป็นหยังมื้ออื่นก็เอาน้ำใส่อีกให้เราเราสิมาอีกอยู่มื้ออื่น
โอ้แม่นแนวบ่ได้ยำนี่แหม
เขาก็เติมน้ำเรื่อยๆ
มื่อนั้นเรียกโตนถามมาใส่วันวันอยู่ทราบพี่รถน้ำกันกับย่ายไปซื้อ
เอาแล้วกินได้อยู่บ่
เราบอกมามันกินไม่ได้แหละมันย่ายเห็ดผิดสูตรเด้
เราเลียเลือดเอา
โอ้ยเรามาก็แน่มาเอาใส่
ข้าวต้มค่ะข้าวต้มเหลือแต่บัดเฮาสิมาย่ำไข่เยี่ยวม้านะคะ
หน้าตาแม่
เมนูต่อไปบ่ได้เอาใส่กระเทียมเจียวเด้
มันบอก กินได้ไหม โอ้ย
เฮาสิมา
กินหอดยายตู่เด้
ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ ค่ะคุณยายจอยเฮ็ดหยังค่ะ
ย่างใส่ชูมิกระเดกครับผม
หยังก็
อย่าถามดูมันสิว่าคือเก่าเนี่ยย่างใส่กูมิชเดะครับผม <laughs> กูมิชเดะครับผมเป็นใส่หมูแม่ลูกอ่อนเกิดบ้านอังคารบ่าย2 โมงวันอังคารบ่าย2 โมงหมูแม่สาว แต่ก็ต้องเอาไขมันออกจากน้อยครับ เพราะว่าย่ามย่างแล้วมันใหม่มันฟุดๆขึ้นมาแล้วก็เป็นห่วงผู้บริโภคน้ำ อยากให้ได้กินในส่วนที่เป็นหนังอีหลีแต่ว่าถ้าเป็น
เอาส่วนใดออกก็ยายให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอาส่วนไขนี่ครับ ตั้งแต่บ่ถ้าบ่ออกก็เป็นห่วงสุขภาพและหุ่นของนางเอกนะครับ เพราะว่า <laughs> เพิ่นก็
แต่ว่าอันนี้ก็เสียบนะ
สูงออกข้าง <laughs> กินของมันหลาย
ช่วงนี้หมูมันแพงเด้อยายเฮาเอาออกหลายบ่ได้
เนาะ บ่ได้ บ่ถ้าเป็นต้มถ้าเป็นหยังก็สิได้อยู่ครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็ต้องออกจักหน่อย เรื่องสุดท้าย พวกนี้เป็นไขมัน
อิ่มไปพ่อสอ
นี่เราก็คือโทรศัพท์
อยู่น้ำใส <coughs> พวกเนี้ยมันติดเป็นนี่แหละครับ คอเลสเตอรอลไขมัน
อะไรเราอันนี้พี่ยังนั่นน่ะย่ำบอก
HLD LDL ไขมันเลวพวกนี้ถ้าเกิดการทอดกันใหม่สิแปรตั้งเป็นสารตั้งมะเร็งเลยสารตั้งต้นเลย
เขากับหมูคือบักเกิงเป็นไง แต่ในทั้งหมดเราเย็นมากจะกินบ่ได้
นะครับ
นี่คือมีโคราชได้หนู นี่คือมีโคราชได้หนู ผู้ใดมีโคราช
บลา
ครับเรียบร้อยเลยครับมาที่นี่ครับ เอาสิเปิดข้างในเอาออกบ่เบิดดอกอีหลาคำแพงเอาออกแค่30 70%
เนี่ยเรากินเยอะ
เอาไว้ยำน้ำเนี่ย
เออเพราะมันเป็นเกิดมาบ้านนี่ตรงรถ
เนี่ยจอยน่ากลัว นี่มาตำน้ำจิ้มครับพี่น้อง ตำ
มันกินมันคือเหม็นแต่
ดังเนาหรือเปล่า หลงกลุ่ม เอากล้องมาจับให้กูน้ำเนี่ย กล้องมาเห็นโคกน้ำเนี่ยใหญ่
คือตัวมาสู่
สีตะโขกเห็นบ่
เอากล้องมาจับโคกให้น้ำเนี่ย
ตากล้องผู้เดียวแต่ว่า
สองข้างบ่สูงงานซอยด้วยนี่ งานจังตอนนี้ ที่อยู่ดำ
อันนี้งานกันเองเนี่ยนี่งานซอย
นี่ ห่างชิ้นจะนั่ง
โอ้ยสูม
หอม
มันอันนี้ไหมมึง
เป็นยัง
มันบ่เห็น แบบไล่รวบสองคนเลยได้บ่
กูโดน เดี๋ยวเอาหอมมาแย่ด้วย
โอ้ยสู กูละอยู่เนี่ย
เรียบร้อยได้แยกที่นี่
อันนี้น้ำยังเกาะเก๊ะ
เราใส่ไข่เยี่ยมมาก
น้ำยำไข่เยี่ยวม้า
น้ำยำไข่เยี่ยวม้า ใส่น้ำมันจิ้มมันนะเฮาเดียวบ่เนี่ย
กินใส่ดิ
จิ้มใส่เฮา
นี่จอยเจีน้ำจิ้มแบบใด
เปรี้ยวหวานจ้ะ
ทำซีฟู้ดใช่ไหม
แบบ
อาจ้ะ
จังซี่บ่
ไม่ เอางี้ได้ไหมหนูเอาพริกผงได้ไหม
อุ้ยมันไม่แซ่บ
อือน้อยอันนี้ ย่างใส่มันต้องเป็นพริกผงจังสิแซ่บมะขามเปียก
เนี่ย ประมาณนี้บ่ เป็นคนเอาเปียกเนาะมะขามเปียกเนาะมะขามเปียกหวานเนาะ
เปียกเนาะ
มะขามเปียกมีอยู่นี่ไง
น้ำมันจะได้เหนียวๆหน่อย
ใช่ในตุ้ย
โอ้ยายไปปลูกเนี่ย
โอ้ยอันนี้เห็นยังกับสิปลูกสุยาสุแนว
โอ้คือใหญ่แต่สู มันใหญ่เนาะ
ยายเก็บไป
ย่ายท่านในจีไปอยู่แต่อยู่ไม่ย่ายหมดที่
แม่นอันพักกัน
เมื่อกี้ลาปลูกกันหอมไว้บ่นี่ท่านในเบิ่งไห้บ่ตายบ่ได้
มันตายคือชีวิตมันแหละ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
พ่อไปนี่ กันพ่อเลยสิสต็อป เกียร์สต็อปตรงไหนก็มึง
อันนี้ละนี่
สองขีด
เดี๋ยวใช่ยา
อธิบายอีหยัง
อีบากระจุกเจียวกุจิดาบะจิงจุกเจียวจิงเปียวพริกไทยอ่ะพริกไทยเสนำเลยก็เตเอามาน้ำตาลปิ๊บชิกะเดียผสมน้ำหอดอุ่นๆใส่ดีกะเดีย เกียร์ใส่หยุ่มใส่หยุ่มหยุ่มหยุ่มเกียร์ที่กะเดียบ่ ซอส ซอสสูยุตราเอโร สิบตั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 บเอา
แต่น้อยเขียม
ตั้งที่อยู่ก็ตัวอย่าง ตั้งเขียวอยู่ ม้วน เฉียงเขาอ่ะ วันเฉียงเขาแอล วันเฉียงฉลังน่ะเหมือนจิงตู้จิกว่า
สี
เต่าแป๊บอยู่เฉียง เกี่ยวผู้ชุดนัวนัวมัก1 2 3 4 5 นาทีเก่าจึงจะออกไปอย่างฟูฟูน้ำจิ้มจิ้มไหล ไฮ ชิโนกะตะ สาโทกะเบ แซ่บอี
อร่อย ค่ะต่อไปเราก็มาปอกไข่นะคะพี่น้อง ค่ะไข่ได้แล้วค่ะพี่น้องเราจะมาหั่นนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาโรยนะคะ สำหรับใครที่ไม่กิน ใครไม่กินข้าวเย็นวันนี้นะคะเสียใจด้วยนะคะ พี่น้อง เป็นหมดเลย เธอ มันเลิศจริงๆอ่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องปลาออกกินน้ำกันนะคะสำหรับยำไข่เยี่ยวม้า ว้าวพี่น้องค่ะ ย่างใส่ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ
เอิ้นจุบแจงในสูงนานมากๆว่า4 ทุ่ม